คุณแม่ดอกรักดวงมาลาโอ้ยเจ้าของผลงานเพลงดังพี่น้องครับผมมักบ้ารุ่นน้องกันดีหรือว่าก่อนหน้านี้มีอีกหลายผลงานเพลงเลยพี่น้องครับผมห่างหายจากวงการเพลงไปสักพักหนึ่งคำว่าสักพักนี่คือจากท็อปไลน์ได้พี่น้องครับผมหนุ่มเจราก็เห็นคุณแม่เพิ่นออกผลงานเพลงใหม่เลยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยจนล่าสุดของล่าสุดนะฮะคุณแม่ดอกรักดวงมาลาบอกว่าหนุ่มเจระฝากบอกแฟนคลับฝากบอก เอฟ ซี แน่ว่าคุณแม่กำลังมีผลงานเพลงใหม่แล้วพี่น้องครับนี่คือผลงานเพลง ฟ้าผ่ากลางใจเปี้ยงเออคำว่าเปี้ยงนี่ข่อยใส่เองนะพี่น้องครับผมแต่ว่าซื้อผลงานเพลงใหม่นะฮะฟ้าผ่ากลางใจพี่น้องครับผมซึ่งผลงานเพลงนี้นะฮะท็อปไลน์จัดให้อยู่แล้วท็อปไลน์ไดมอนด์ท็อปไลน์มิวสิกดูแลพี่น้องครับผมสำหรับผลงานเพลงนี้นะครับคำร้องและกัดทำนองโดยอาจารย์พจน์สุวรรณพันธ์นะฮะส่วนเรียบเรียงดนตรีโดยอาจารย์สวัสดิ์สารคามพี่น้องครับผมและทีมน้ำเพชรสตูดิโอทีมนี้กับทายทำ เอ็ม วี พี่น้องครับมาเพิ่นบอกว่านักแสดงแม่หล่อสวยน่ารักทุกคนเลยเอาให้เมืองนักแสดงก่อนนี่แต่ว่าก่อนสิเมืองนักแสดงพี่น้องครับผมเมืองคุณแม่ข่อยแน่ป้าเล่ากลับมาลุคนี่แบบเท่ๆเลยพี่น้องครับผมเป็นแบบว่าสาวผมสั้นมีความหมั่นมีความเท่นะฮะคุณแม่ดอกรักดวงมาล่าของข่อยนะฮะเออนี่ พระเอกนางเอกวาสันตัวเพิ่นวานะครับผม ฮึบนาน อันนาสวยดอกแต่ว่ามองแลบลิ้นนะแม่คือส่งเป็นสีตุนๆเป็นสีนุ่นๆแท้ <laughs> เออ นักแสดงของเขานะฮะพ่วนนะแต่ละผู้แต่ละคนนะครับผม เออเอา นี่คือแค่เบื้องหลังพี่น้องครับผมกับผลงานเพลงฟ้าผ่ากลางใจจากคุณแม่ดอกรักดวงมาลานะครับผมคุณแม่ดอกรักดวงมาลาพี่น้องครับซึ่งได้ถ่าย เอ็ม วี ไปแล้วเอาจังสี่พี่น้องครับผมเดี๋ยวหนุ่มเจียราสิเปิดให้เมืองจักหน่อยเออเป็นแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มแบบเบาๆพี่น้องครับผมเอาแบบเบาๆนะฮะเออเป็นแบบเบาๆเดี๋ยวเมืองกันพี่น้องครับอุตวากระสวยอยู่เด้กระแสงสวยอีหยังสวยอยู่เด้นี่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 เอามา เมืองพร้อมกันพี่น้องครับผมอันนี้ถือว่าได้ดูเป็นที่แรกก่อนใครเลยนะทุกคนนะนี่
ปวดทุกทีที่อ้ายถูกทำร้ายอยากโดดเข้าไป ชี้หน้าผู้หญิงคนนั้น อย่ายุ่งกับคนของฉัน รีบใส่หัวไปไกลไกล ก็ได้แค่ คิดแต่มันเฮ็ดบ่ได้ บ่สิทธิ์สิไปวุ่นวาย ย้อนเฮามันแค่คน อื่น มาอยู่ใต้ตาลางก็ยัง ว่าอายถือสวมเขาที่น้องไปได้ของเนาอยากสมน้ำหน้า มาได้น้อ อายสิหูมือ เห็นความเป็นจริงเต็มตา จะได้รู้ความหมายคำว่า เหมือนโดนฟ้าผ่ากลาง
เออ นี่คือ ฟ้าผ่ากลางใจพี่น้องครับผมเนื้อหาของเพลงหนุ่มจิระเสือเลยว่าต้องบาดลึกถึงหัวใจมีความเจ็บปวดเจ็บแสบแน่นอนพี่น้องครับผมเออบ่เสียซื้อบ่เสียราคากับคุณแม่ดอกรักดวงมาลาแน่นอนพี่น้องครับผมอู้ ถือว่าเป็นผลงานเพลงในรอบ บ่แน่ใจว่าจักปีพี่น้องครับผมแต่ว่าเพราะคุณแม่ดอกรักดวงมาลานะฮะหวนขึ้นวงการเนาะพี่น้องเนาะจริงๆก็นั่นเพื่อนก็ยังรับงานแสดงอยู่แหละพี่น้องครับหนุ่มจิระเคยติดต่อเราไปงานแสดงนั่นนี่โน่นโน่นนั่นนี่นะฮะแต่ว่ากับบ่ได้มีโอกาสได้เจอได้เจอกันแบบจริงๆแต่ว่าตอนนี้พี่น้องครับผมกลับมาทำผลงานเพลงกับท็อปไลน์แล้วและกับผลงานเพลงใหม่ผลงานเพลงนี้เลยฟ้าผ่ากลางใจถ้าเกิดปล่อยปุ๊บพี่น้องครับผมหนุ่มจิระเสี่ยวมาเปิดในรายการท็อปไลน์สายเปย์ให้มุเจ้าได้เมืองได้ชมแบบเต็มๆเลยนะครับแต่ว่ามือปล่อยตอนไหนเป็นแบบใดนั่นเดี๋ยวอัปเดตกันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยให้รอติดตามเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นทาง ท็อปไลน์มิวสิก Official หรือว่าทางหน้าจอทีวีรายการท็อปไลน์สายเปย์กับหนุ่มจิระกันได้เช่นเดียวกันพี่น้องครับฝากสนับสนุนศิลปินค่ายท็อปไลน์เฮาแน่เนาะเออกับคุณแม่ดอกรักดวงมาลาผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของเพิ่นเลยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย